เป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเมหิสักกาเลหิ ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวาคาโตภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงไว้ดีแล้ว อิเมหิสักกาเลหิ ตังธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วอิเมหิสักกาเลหิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์เจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ มะยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ธัมมา จโลกา ทิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอัน ทิวรังอายาจคา สันติทสันตา พระราชาภู คาชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัมภาสัมปติสิทธิยา สัมภา วินาสายะ ปริตังภูธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัมภาสัมปติสิทธิยา สัมภาภายวินาสายะ ปริตังภูธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัมภาสัมปติสิทธิยา สัมภาโรควินาสายะ ปริตังภูธมังคลัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิสะปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสะปะริวารานิปะฏิคคัณหาตุอัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ